อันนี้นะคะจะเป็นคลิปการใช้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดเข้าไปใน Google Classroom ไปตรงคำสั่งนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเห็นนะคะ งานที่ครูมอบหมายไว้ให้ ก่อนที่นักเรียนจะไปกดงานให้นักเรียนคัดลอกโค้ดก่อนค่ะ แล้วนักเรียนค่อยไปกดงานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็จะมาที่หน้าชีตนะคะ แล้วนักเรียนก็กรอกข้อมูล ชื่อ ชั้นเลขที่ แล้วก็อ่านใบความรู้ที่ครูให้มานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท้ายบทนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นะคะ นักเรียนพิมพ์คำตอบลงไปในช่องว่างที่ครูใส่มาให้หน้าตัวเลข เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนกดจบนะคะ แล้วนักเรียนก็ส่งมาที่อีเมลเลยค่ะ อันนี้นักเรียนก็พิมพ์ชื่อนะคะ พิมพ์ชื่อให้เรียบร้อย พิมพ์ชื่อ ห้อง วิชา แล้วก็ใส่โค้ดที่ครูให้นะคะไป อันนี้ครูพิมพ์ไปแล้วนะคะ ก็คือใส่โค้ด พอใส่โค้ดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็กดส่งได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ